จะโจ๊กกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านอยู่คอยบาเวแต่ซองสายแจก5แสนซาวอยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผู้ชมนะวันนี้นะครับฟรีไฟได้อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามาใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับผู้ชมนะ
GM นะครับเว็บเติมเกมออนไลน์นะครับที่คุ้มที่สุดในประเทศไทยนะครับในเว็บนี้นะครับก็จะมี บัตรการีน่าเชลนะขายบัตรการีน่าเซลแล้วก็ เติมเกมออนไลน์นะครับทุกคนแล้วก็จะมีสุ่มเพชรฟรีไฟสุ่มบัตรการีน่าเซลสุ่มบัตรทูมันนี่นะครับแล้วก็ของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายนะครับในเว็บนี้ แล้วก็วิธีโอนเงินนะครับวิธีโอนเงินเข้าเว็บนะครับโอนผ่าน True Wallet หรือว่ากล่องของขวัญนะครับทุกคนแล้วก็เติมผ่าน TrueMoney นี่ครับเบอร์ wallet นะครับผมแนะนำให้โอนผ่าน True Wallet นะครับทุกคนนะครับนี่นะครับผมก็จะมาโอนนะครับ100 บาทนะครับเข้ากับ เว็บนะนี่ครับเลขอ้างอิงนะครับเลขทำรายการนะครับเราเอาเลขตรงนี้นะครับไปกรอกนะครับทุกคนนะนี่เลยนะฮะเราก็มากรอกตรงนี้นะครับกรอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในเว็บนี้นะครับสุ่มเพชรฟรีไฟนะครับเพชรจะเข้าเกมทันทีเลยนะครับในเมื่อเราสุ่มเสร็จปุ๊บเพชรเข้าเกมทันทีเลย
ก็ วันนี้นะครับมีกิจกรรมเชิญเพื่อนกลับมาแล้วก็รับของฟรีและสุ่มสกินปืนนะครับผมจะทำในคลิปเดียวเลยนะครับผู้ชมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกกิจกรรมสายฟรีนะฮะหลายคนอาจจะรู้แล้วบางคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยวันนี้มีกิจกรรมสายฟรีเหรอเราต้องทำนะอะไรอย่างนี้นะครับ กิจกรรมสายฟรีนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่11นะเมื่อวานเหรอใช่เหรอ นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่11จนถึงวันที่17นั่นเองนะครับผู้ชมนะเริ่ม จากการเล่นกับเพื่อน5รอบและเล่นกับเพื่อน10รอบเล่นกับเพื่อน15รอบ และเล่นกับเพื่อนอีก20รอบนะฮะ ทั้งหมดนี้เลยเราจะได้รับบัตรสร้างห้องเราจะได้กล่องสุ่ม FF นะฮะระดับแรนะฮะ เดสก์ท็อประดับเดสก์ท็อประดับ rare 26% เลยนะทุกคนนะมัน rare หรือเปล่า เป็นหัวของอาหมวยหรือเปล่าไม่ rare นะ <laughs> แล้วก็ตั๋ว diamond ตั๋ว skin ปืนนะฮะของฟรีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ น้องที่เอา ID พี่ไปใส่ให้นะครับต้องขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะฮะน้องคนนี้แบบสุดจริงๆนะฮะ เข้าแคนใหม่นะฮะ มาทำเพื่อพี่ด้วยนะครับถือว่าทำเพื่อพี่นะ พี่ได้ที่พี่ได้มาทำคลิปเนี่ยก็เพราะน้องคนนั้นเขาใส่ให้นะครับก็ต้องขอบคุณแล้วก็ที่เหลือก็ไม่รู้ใครใส่ให้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ใส่ให้นะครับน้องเขาบอกว่าเขาใส่ไม่ครบแล้วก็มีคนใส่ให้อีกก็ขอบคุณ นะครับขอบคุณจริงๆนะฮะตอนนี้ก็เต็มแล้วนะฮะขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคนที่ใส่ให้โอเคนะครับหนึ่งในนั้นในกล่องนี้มันจะมีเพชรนั่นเองนะครับผู้ชมนะ <laughs> เฮ้ย โอเคนะครับของ โอ้ระดับแรแค่ 1% เท่านั้นนะผู้ชม ในนี้นะครับผมก็จะมารับนั่นเองนะฮะตามเพื่อนกลับมานะบางคนบอกว่าไม่เข้าใจว่าพี่เล่นยังไงนะ ก็คือเราสามารถเอา ID เพื่อนไปใส่กดเข้ามาตรงนี้ปุ๊บถ้าคนที่ยังไม่ได้ เล่นนานนะครับเข้าเกมมา มันจะมีให้ใส่ของเพื่อนนะครับแถบตรงนี้เลยเห็นไหมจุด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 เนี่ย มันจะมีให้ใส่รหัส ID เพื่อนนะตรงนี้นะครับเราใส่รหัสเพื่อนเราจะได้กล่อง สุ่มเพชร5กล่องอะไรประมาณนี้แหละนะครับ5กล่องหรือ3กล่องน่าจะ5กล่องแหละนะครับผู้ชมนะ ประมาณนั้นคนที่ถูกใส่นะฮะก็จะได้ตามนี้เลย1ครั้ง1กล่อง2ครั้งเอ้ย3คนได้3กล่อง5คนได้5กล่อง7คนได้7กล่องนะครับผู้ชมนะ สำหรับเราใส่ให้เพื่อนในรหัสเดียวใส่ได้1ครั้งเท่านั้นนะครับ รับเลยแล้วกันนะครับตกลงไป1 diamond 2 diamond ครับ3 diamond 4 diamond ครับผม นี่เลย ทั้งหมดทั้งมวลที่รับมานะครับผู้ชมนะ <laughs> ทุกคนนะครับก็ขอไปครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่รับมาก็คือ16ใบ16 diamond นั่นเองนะฮะผู้ชมนะขอดูหน่อยละกันนะครับ ของดีของดีนี่16ใบ สำหรับตัว diamond นะครับผู้ชมนะ โอ้เสียงรถก็ดังนะครับขออภัยด้วย อู้อุตตา นี่กิจกรรมเนี้ยเราต้องเอานะเราต้องเอา 19,999 เพชรนั่นเองเย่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 เอาว่าแคปหน่อยแล้วกันนะครับผู้ชมนี่ อะไรวะคือระดับตำนานเฮ้ยอะไรขึ้นมา เนี่ยจุดตรงเนี้ยระดับตำนานคืออะไร ฮันเน่ครับบ้า จำกัดเวลาพบกันเร็วๆนี้ชุดอะไรเนี่ยชุดอะไร ทุกคนรู้หรือเปล่าฮะขอแคปหน่อยแล้วกัน <laughs> นี่ทุกคนรู้ไหมว่านี่คือชุดอะไรครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมาเปิดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะเปิด สัก5กล่อง ปั้ง เรียบร้อยโอ้โหเกือบ5กล่องครับ มา เรียบร้อยครับไม่ได้เพชรนะ ต่อมาครับ6กล่องจัดไปเต็ม เรียบร้อยสุดยอดไปเลยไม่มีโอ้พระเจ้าจอร์จ ผมจะเปิดให้หมดเลยแล้วกัน เอาดิครับ ไม่หมดหรอก เฮ้ยเดี๋ยวกล่องอะไรแล้ว นั่นมันกล่องอะไร อ๋อกล่องชุดเหรอ โอเค นะครับ จบแล้ว ผมต้องใส่ กรามทองนะจ๊ะ เอา คือแบบ ไม่ได้อะครับทุกคนเพชรนะ ไม่ได้เพชรอะครับ ไอ้ทรงผมนั้นไปไหนวะ วันนี้ผมมาทำอะไร หลายๆคนอาจจะถาม ทำอะไรครับพี่ เดี๋ยวผมจะมาสุ่ม skin ปืนแล้วกันนะครับผู้ชมนะ ผมเปิดหมดแล้วใช่ไหมเปิดหมดแล้วเนาะ ผมจะมาสุ่ม skin ปืนนะฮะ skin ปืนของเรานี่ก็จะมี ปืนพกนะ damage 1แม่นยำ1ลดความเร็ว reload ก็ถือว่าดีนะครับบวก damage นะครับ อันที่2ครับ ทอมสันนะ damage 1ความเร็ว reload 1ลบระยะนะครับ ก็คือว่าไม่ดี <laughs> นี่ครับ Barrett อัตราการยิงเจาะเกราะโอ้โหโคตรดีอันนี้โคตรดี เอาจริงโคตรดีสายสับรัวนี่บอกเลยตั้ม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 แต่ลด magazine นะครับไม่เป็นไร Barrett นี่ ซักลูกไวเนาะ SVD นะฮะ SVD อัตราการยิงแล้วก็ความเร็ว reload 1ลบ magazine ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับคนที่ชอบเนาะ ผมขอจัดสัก10นะฮะ10มีส่วนลดไม่เอ่ยไม่มีนะจ๊ะ จัดไปครับผม10กล่องเปิดถาวรมา1ครับผม เฮ้ยถาวรจริงด้วย ผมพูดเล่นๆนะถาวรมาจริงเหรอ เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย ถาวรมา2นั่นไงไม่มี3โอเค นะครับ skin ปืนนี้ดี ก็คือ Barrett นั่นเองนะครับผู้ชมนะ ผมได้มาเป็น Barrett เช่ ยูเซเนี่ย นี่ครับผม อัตราการยิงและเจาะเกราะอันนี้ล่ะ damage และความเร็ว reload เจาะเกราะน่าจะแรงกว่าอ่ะเจาะเกราะแรงกว่า สำหรับมุมมองผมนะปืนพกครับปืนพก ปืนพกอยู่ไหนอะ อ๋อนี่นะฮะผมได้ถาวรมาแล้วนะครับผู้ชม ออกง่ายมันได้ฟรีเลยครับแค่300เพชรนะ โอเคประมาณนี้นะครับผู้ชม ใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปต่อไปถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ผมจะบอกอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมรักผมด้วยนะครับทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย